ดูพื้นที่
อยู่พื้นที่กรุงเทพเหนือครับ
กรุงเทพเหนือครับ
กรุงเทพเหนือตำหนักดีวันนี้
วันนี้ก็
แบ่งเป็นกี่โซนเนี่ยอ้าวสวัสดีครับผอ.ตุ้ย
ครับสวัสดีครับ
ผอ.อะไรนะเนี่ยกองอะไรนะกองท่อ
กองระบบท่อครับ
นี่ก็เราก็ลงมาประชาสุขก็มาเจอพอดีเนี่ย
ดูฝน
เรียบร้อยดีไหมเนี่ย
ก็วันนี้เรียบร้อยดีครับก็เราบ่อสูบใหม่ที่ปรับปรุงใหม่
มาคุณถ่ายผมหน่อยกัน นี่ผอ.อยากชื่ออะไรอธิบาย
วีระวงศ์นายช่าง
วีระวงศ์ครับ
ดูแลส่วนไหนบ้างเนี่ย
โยธาครับ
พื้นที่กรุงเทพเหนือครับ
กรุงเทพเหนือนี่เขตอะไรบ้าง
ก็ตั้งแต่เขตดอนเมืองถึงราชเทวีครับ
วันนี้หนักใจที่ไหนบ้าง
วันนี้ไม่ใช่หนักใจนะครับเมื่อวานหนัก
บางเขนดูด้วยไหม
เขตด้วยครับ
เมื่อวานทำไมตรงนี้ท่วมอธิบายดิประชาสุขเนี่ย
มีช่วงปลายอยู่นิดเดียว
มันท่วมปลายทางนู้นครับครับผมตรงนี้ไม่ท่วมครับ
นิดเดียวใช่ไหม เขาบอกครึ่งชั่วโมงก็ลงละ ตรงร้านหมอฟันก็ท่วมเมื่อกี้ถามมาแล้ว
ร้านหมอฟันก็แป๊บเดียวก็ลงเพราะไม่รางไปถึงแล้วรางคัตเตอร์
โอเคให้รางได้ผลดีนะ
ครับครับตอนนี้รางแห้งแสดงว่าน้ำสบายแล้วครับรับได้
เนี่ยคือเราดูรางว่ามีน้ำอยู่ข้างในเปล่า
ครับ
รางนี้ก็ทำให้น้ำลงได้ไม่ต้องไปลงตามท่อ
ไม่มี ไปบ่อที่เร็วขึ้นไปขึ้น
มันก็คือเป็นตัวดักน้ำที่ประชาสุขก็ทำไปหมดละยาว แต่ประชาสุขก็ยังมีบางจุดที่มันยังต่ำอยู่เนาะผมว่า
กับ
เหมือนกับไอ้ตรงหน้าปากซอยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูนั่นหน่อยเอาให้นี่
เป็นแอ่ง
แล้วตรงไอ้รัชดาเป็นไงศาล
รัชดาหน้าศาลวันนี้ก็ไปดูเรื่องของการเชื่อมท่อจากถนนรัชดาเข้าไปคลองเดือดหลังศาลสามเส้นก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นข้างหลังเนี่ยจะดึงน้ำ โดยใช้คลองเดือด ดึงก็จะคุมระดับน้ำเพื่อลิงก์กับระดับคลอง
อย่างวันนั้นที่ท่วมอ่ะหลังจากนั้นมาแล้วท่วมไหม
เดือดให้ลง ก็ไม่มี
ถ้าห้าแยกลาดพร้าวเป็นไง
ถ้าแยกลาดพร้าวของทางผมไปเพิ่มไปเรื่องช่องรับน้ำตรงหัวโค้งตรงห้างอะไร ห้างยูเนียนมอลล์
อ๋ออยู่ในมอ
ก็ไปเพิ่มช่องรับน้ำที่มันไม่มีก็ไปเพิ่มเป็นช่องรับน้ำที่เปิดได้ทั้งข้างล่างข้างบน
ครับ
ก็ที่เห็นที่สองฝา ก็
ดีขึ้นนะ วันนี้ท่วมไหม
วันนี้ไม่ท่วมแล้วก็ฝนที่แล้วก็ไม่ได้ตรวจก็ไม่ได้ท่วมอะไร
ห้าแยก แล้วไอ้ริมคลอง วิภาเป็นไงบ้างตามกรมทางหลวงก็
วิภา ให้เครดิตไปตรงปากซอยวิภา48ก็เคลียร์เรียบร้อยขอวางก็เคลียร์เรียบร้อยเคลียร์ได้บ้างไม่ได้เคลียร์เรียบร้อย
ตรงหอวัง แล้วต้องดูทั้งระบบเลยนะเนี่ยตอนนี้คนพร้อมหมดนะ
ก็ต้องดูทั้งระบบ ครับพร้อม
ตอนนี้ ตกแต่งที่ไหนบ้างเนี่ย
ตอนนี้ก็ทางจะอยู่โซนนี้ครับโซนทาง
เหนือ
ห้วยขวางดินแดงจตุจักรตรงนี้แล้วก็มีฝั่งธน
เจอจากไอ้ ซอยเสือใหญ่อุทิศที่เขามาด่าจะได้ไหม
เสือใหญ่ที่ก็ วันนี้น่าจะไม่มีอะไรคราวก่อนมันมีนิดนึงว่าทางซอย31เสือใหญ่ที่มันล้นเข้ามาในรัชดาซึ่งแน่นอนทางซอยเขายกสูงเพราะนั้นน้ำจะเทเข้าถนนหลักตอนนี้เราก็เร่งสูบน้ำวันนี้ก็ได้มีการเชื่อมท่อที่ที่เดียวเชื่อมท่อเสร็จแล้วก็หลังศาลน้ำแห้งของเดือด
เดี๋ยวไปดูไอ้คลองนาตองดิ
เดี๋ยวไปดู นาซอง
นาตองมันรอบหมดแล้วไม่เหรอ
ลอกหมดแล้วครับลอกหมดแล้วอันนี้บ่อสูบใหม่ที่ทำ
ลองรถนะ เรียบร้อยปิดปั๊มยัง
เรียบร้อยติดปั๊มเรียบร้อยครับเข้าได้ครับ
เข้าได้ไหม อะไรเนี่ย
ก็ สำหรับเก็บขยะนะเอารถ
ซ้ายหรือขวา
ต้องระวังศีรษะ
น้ำแล้ว
น้ำเดินไปน้ำก่อน เราก็เอาน้ำที่ทำ
นะคุณอยากน้ำดำเหรอ
มีน้ำ
นี่คือจุดเต็มที่นะ คลองนาซอนที่จะติดตามเพราะว่าเป็นตัวที่ดึงน้ำจากประชาสงเคราะห์จากประชาสุขเนี่ย
ครับ
ไปออกคลองนาซอนแล้วไปลงคลองอะไรนะ
ห้วยขวาง
ไปลงคลองเรื่องขวางแต่ก่อนตรงนี้มีปัญหา
มีปัญหา
ปีแล้วเรามาท่วมหนักเลยจะได้ติดตั้งใหม่
ครับ ครับ
แล้วก็ปั๊มลงนะ
5
ได้คิว
ครับ
แล้วฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นกั้น
ฝั่งนู้นมีประตูปิดกั้นเวลา บ่อที่จะทำหน้าที่สุดคุมถนนคุมท่อก่อนถ้าท่อถนนปลอดภัยแล้วก็ส่ง
แล้วก็ดึงมา
บ่อเข้ามา
แล้วตรงนี้ถ้าเกิดติดแล้วไปลงไหนนี้
ทางนู้นจะไป มีซอย เลขาธิการซอย24นะครับของลงข้างล่างเลยลงคลอง
อ่า โอเคคุยกันละเอียดหมด คุยกัน ขึ้นไหม
ได้ครับได้
เราได้เรา รับ
เมื่อวาน
แล้วเมื่อวานเป็นไงเมื่อวานอยู่ป่ะเนี่ยทำดูคลองหน่อย
เมื่อวานเป็นไงบ้าง
เมื่อวาน ล้นไหมคลอง
เมื่อวาน
ไม่ล้นไม่ได้อยู่ไม่ได้เวรนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
แล้วก็ดูดมาแล้วก็ดันไป
เมื่อวานมีปัญหาที่ศรีอยุธยา
ครับ
ตรงศรีอยุธยาก็มีท่วมนิดนึงแต่ก็ได้แห้งเร็วถึงหน้า โรงเรียนศรีราช
อยุธยามันลงไหนอ่ะ
ลงทางสวนหน้ารถ
อ๋อ
เข้าสารกลาง
นี่หาใครเนี่ยได้ตังค์ของเราเอง
เรา
วางนี้เลย
ที่
แล้วคลองนี่ลอกยังตรงนี้เรียกมีผักตบ
ลอกเรียบร้อยแล้ว
ลอกไปลอกเรียบร้อยแล้ว ผลเป็นไงมันจากสถานการณ์
ฝน
เติมมาอีกก้อนไหมผมเห็นมันเติมมาอีกก้อนมา
ฝนน่าจะไม่มีแล้วครับ
นะ
กี่มิลเหรอ
ดูเรดาร์ดิ ต้องระวังเหมือนมันมาอีกก้อนนึง
ก็จะเดี๋ยวจะได้แตกแล้วไปถึงสีอ่อนๆดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้น
ไหนยัง
ไม่มีครับ
โอเค ไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อแต่ผมว่าขอบคุณมากนะ
ครับครับ
ห้ามหลับนะ
ไม่หลับนะใช่ไหม
เรียบร้อยนะ อันนี้มันตั้งออโต้เลยเหรอ
โอ้ต่อต้าไม่ทันครับต้องกดครับ
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
ออ
จังหวะมาก็ซัดเลย
โต้คิดไม่ทันเหรอ ถ้าจะต้องเร่งน้ำนะฮะตรงนี้ก็จะพิจารณาดูว่าออกเลยเร่งมาทีนึงเพราะว่าออโต้
อันนี้ใครเนี่ย
อยู่ไหน เป็นหน่วยไหน
โยธา
โยธาอ๋อโยธาเขต
อ๋อโยธาเขตเหรอ
ครับเมื่อกี้ผมเดินเครื่องสูบน้ำ
ซอยไหน
เรียบร้อยใช่ไหม
54 เหรอ
ครับ
แห้งไหม ตรงไหนน่ากลัวไหม ดีนะก็ไม่ต้องบอกก็ออกมาหมดสั่งการแล้วทั้งหมดต้องออกมาดูทั้งในแง่ของเรื่องรถยนต์เสียอะไรก็เผื่อ
ขยะเยอะไหมวันนี้ ขยะเยอะป่ะ
ไม่เยอะครับ
ตัวรางชัตเตอร์ตัวฝาเพิ่มต้องทำเพิ่มครับ
แต่ขึ้นพอปลดก็เบานะ
อ๋อ
โอเคผมว่าเรื่องน้ำท่วมตรงนี้ก็ต้องระวังแต่ไม่น่าเรื่องรถจราจรอย่างเดียวผมว่ารถอาจจะติดขัดนิดนึงงั้นเราอาจจะบ้านก็ดูเรื่องรถนิดนึงเพราะมันตกช่วงใกล้ๆเลิกงานพอดีนะ แต่ผลน้ำท่วมขังไม่มีรายงานด้วยนะ
วันนี้ไม่มีครับ
เฮ้ยโยธา มาซ่อมฟุตบาทเลยดิ อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ นิดเดียวเองปาดหน่อย เดินตามหน่อยเนี่ยนี่ผมมีทำอะไรนะ
แต่ว่าเขามาลื้อเนี่ยสายไฟ ต้องมีซอยตรงนั้นแหละตรงข้างทาง
ถามว่าทำไมเราต้องมาประชาสุขประชาสุขเหมือนเป็นตัวชี้วัดอ่ะ ถ้าตกหนักประชาสุขให้ท่วมก่อน
จำได้ผู้ว่ามาครั้งแรกครับประชาสุข
อยู่ใกล้ด้วยแหละเราจะ
ดูว่าเขาจุดแรกระบบ ดูว่าเขามีรายงาน
เขายก
หมดแล้ว
ครับผมครับเรียบร้อยนะครับ
ผมผมเจอตัวจริงคนนี้เห็นแต่ในโทรทัศน์
น้ำไม่เข้านะ
ครับผม
สวัสดีครับ ไอ้เดี๋ยวให้ก็ต่อท่อออกไม่ได้อย่างเงี้ย
นี่ครับ
มันเดินแล้วมันนั่นนะ
นึกไม่ออกเลยพี่เจ๋านึกออกใคร
เดินแล้วมันโดนเปลี่ยน
คือให้ต่อเองได้หลบหลบอย่างนี้เลย
ครับ ตอนนี้รถจะออกแล้วครับ
เอ้ยมีตรงไหนน้ำท่วมแจ้งมาได้นะพวกเรานะ
ได้ครับ ครับ
แจ้งมาได้
หัวรถครับผม
เอาละ
ปัจจุบันเนี่ยแม่น้ำเนี่ยทั้งหมดมากกว่า เหลือเล็กน้อยสลับ
ยอดเลย
โยธาโยธา ที่โชคดีพี่โยธาเขตเขาออกมาพอดีแล้วแม่หมวกไปไหนเนี่ยหมวกรุ่นไหนเนี่ย หมวกนี้ไม่เคยเห็นนะเนี่ย นี่เอกสิทธิ์เนี่ย
ยังครับ
หมวกก็มาคลาสสิกเนี่ย รอยที่สูงดี
ถึง9 เมตร
ไม่เป็นเพน อยู่ไหนเนี่ยห้วยขวางอ่ะ
อยู่ดินแดงครับ
ที่ดินแดงเหรอเนี่ย
ครับ
เรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยดีครับมีท่วมหน้าหอการค้านิดหน่อยครับ
หน้าหอการค้าข้างใน
เซเว่นครับใช่ครับตรงโค้งครับโค้งครับตรงหัวโค้งครับ
ตรงนั้นมันต่ำแล้วนะแก้ไม่
ตรงนั้นน่าจะท่วมหนักที่ว่าขับมาจากประชาสงเคราะห์แล้วเลี้ยวเข้ามาตรงวัดพรหมแล้วเลี้ยวมาจากช่วงนั้นสูงสุดครับ
ตรงนั้นมันเป็นจุดที่มี
ตอนนี้ผมเห็นกรมราชทัณฑ์รอบตลอดเลยนะครับตอนที่
พวกเราเนี่ย
ออกตรวจพื้นที่
เฮ้ยน้อง สอง หอช้านะ
ถ้า
มันต่ำมากเลยหอช้า
นาคลองต่ำเนี่ยมันเปิด แคปเกจของน้ำเสีย
ดินแดง5ดินแดง531เรียกว่า2 7
อ๋อลงแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ตรงนี้ท่วมเลย
ว3
อ๋อนี่เลย
ดินธรรมราช
แต่นี่จะท่วมหน่อยเมื่อกี้
ข้างบนเก็บได้
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเชื่อมเข้ามานี่ได้ผู้ว่า
เออถ้าเมื่อกี้ตรงนี้ท่วมอยู่ ตรงเนี้ยอาจจะให้โยธาเข้ามา overlay นิดนึงอ่ะ นะพี่โยธา ตรงนี้เมื่อกี้มันท่วมอยู่หน่อยไง มันจะเป็นแอ่งนิดนึงอ่ะ
ตรงนี้มันต่ำสุด
นะ
ตรงนี้ต่ำสุดพอ
ตรงนี้เดียว
ครับ
ตรงนี้
มันเป็นแอ่งอะแอ่งอยู่ปากซอย
เอาขึ้นมาเฮ้ยเอามาจะไปเกะกะถนนนะ
ขอให้รถ
ไปจอดซื้อของ
อันนี้ไม่ได้เชื่อมเหรอ
พ่อน่าจะไม่
ไม่อันนี้มันสูงนี่มัน
ตรงนี้มันซุดนะผู้ว่า
ตรงนี้สุด
ตรงนี้มันซุดครับ
ตรงเนี้ยมันน้ำมันท่วมอยู่แต่ว่ามันก็ลงเร็ว
ครับผม
โอเค
เพราะตรงนี้มันซุดลงไป
มีปัญหาที่อื่นไหมนอกจากของงาน
มีตรงหอการค้าที่หนักสุดตอนที่ออกตรวจพื้นที่นะครับท่าน
แต่ตอนนี้ก็น่าจะลงแล้วมั้ง
ลงแล้วครับลงเร็วนะครับท่านที่แรกผมมาประมาณนี้
นี่กำลังดึงอยู่ครับผู้ว่า
แล้วลงเร็วครับ
กำลังดึงอยู่สูบ
อ้าวนี่ก็มากันโดยไม่นัดหมายนะทั้งโยธาทั้งเทศกิจทั้ง ฝ่ายสำนักระบายน้ำก็ช่วยกันค่อยๆไปพี่ระวังรถ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นดูต่อ
ครับ
ครับ
คนเก่าเนี่ย
อ้าวเหรอ
ที่คนตายอ่ะ
เอาใครนะ
ทองเอ็นน่ะทองเอ็นน่ะ
อ๋อ
อาจารย์มงคลไง
อาจารย์มงคล
ร้านน่ะ
จับไม่ได้ จับไม่ได้
ไม่เป็นไรรู้จักกันก็โอเคละสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
แล้ว 40
คนเยอะระวังระวังรถ
บอลเบรกไว้หน่อย
บอกให้แกหน่อย
รัชดาเป็นไง
รัชดาไม่มีปัญหาครับวันนี้
เหลือใหญ่
ไปเลยป๋า
ก็เหลือเรื่องรถติดเดียวนะโอเคไป งั้นเดี๋ยวจบตรงนี้ก่อน ตอนนี้ซอยประชาสุขก็ไม่ท่วมนะแล้วก็เป็นห่วงอยู่เพราะว่ามันเป็นจุดเปราะบางเนาะประชาสุข ก็ดีเนี่ยเจ้าที่กทมฟังแล้วออกมาให้ทุกคนนะ อย่าไปอยู่แต่ในสำนักงานออกมาเจอดูปัญหาเนี่ยเทศกิจรายงาน หอการค้าใช่ไหมผอตุ้ยโยธานี่อยู่ไหนเนี่ยน้อง
เทคนิคครับ
เทศกิจ ออกมาดูว่าตรงไหนท่วมมาช่วยประชาชนหน่อยอ่ะ ฝ่ายโยธามาโอเคเรียบร้อยไปนั้นไปก่อนขอตัวไปก่อนนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเอาไปตรวจเลยตรงไหนมีปัญหาแจ้งมานะครับโอเคครับ
ทราบครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ยังไม่เปิดนะก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เปิดคืน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปลองกินไข่นกกระทาว่ะไอ้ไข่อะไรวะ แล้วขายนี้ได้เนี่ยฮะ อันนี้เรียกไข่อะไรเนี่ย
กล้วยทอดครับ
ไม่ทางขวาก็เรียกไข่นะ
ขายนกกระทา
ไข่นกกระทาสวัสดีจ้ะ กินบ่อยอย่างเนี้ยนี่ลูกค้าหรือแม่ค้าเนี่ยอย่าให้เกะกะเนี่ยบ้านอยู่ไหนเนี่ยเหรอ บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ซอย5 ครับ
แล้วเข็นมาขาย
ครับ
เอา
โต๊ะฝนมันตก
แล้วปกติขายที่ไหนอะ
ผมขาย
หน้าโรงเรียน